จริงๆในสายตาผมนะผมเขาให้กรรมการให้ตะวันฉายแล้วถูกแล้วเพราะว่าตะวันฉายเป็นดาวรุ่งโจ ต่อยถอยเยอะไปหน่อยแต่ว่า พูดง่ายๆแต่พูดตรงๆว่าวันนี้ต่อยไม่คุ้มค่ากับเงินค่าตัว10 ล้านทั้งสองคู่เลย
เรียกได้ว่ามวยจบไปแล้ว 2-3 วันแต่ดราม่ายังไม่จบค่ะสำหรับการชิงเข็มขัดศึกแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทระหว่างทางด้านคุณตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมกับทางด้านคู่ชิงอย่างคุณโจณัฐวุฒิโดยผลการชกในครั้งนี้ค่ะทางด้านคุณตะวันฉายเนี่ยสามารถรักษาเข็มขัดป้องกันแชมป์โลกไว้ได้สำเร็จค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าหลังจากจบการแข่งขันค่ะมันก็มีดราม่าเดือดมา 2-3 วันแล้วแหละเพราะว่าบางคนค่ะเขาก็มองว่าผลของการตัดสินเนี่ยมันค้านสายตาหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันหลายๆคนก็มองว่าเป็นการตัดสินที่ถูกต้องแล้วก็เรียกได้ว่างานนี้ค่ะทำเอาเสียงแตกออกเป็น2ฝ่ายเลยค่ะและในเวลาต่อมาค่ะทางด้านคุณริกะอิชิเกะค่ะซึ่งเป็นผู้พากย์ในครั้งนี้ก็ได้ออกมาขอโทษค่ะหลังประกาศผลผิดพลาดว่าเป็นการชนะแบบเอกฉันท์แต่จริงๆแล้วค่ะคู่นี้ค่ะเป็นการชนะแบบเสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่เอกฉันท์ตามที่ตนเองได้ประกาศออกไปจนกลายเป็นดราม่าค่ะและหลังจากจบการแข่งขันค่ะทางด้านบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงเนี่ยผู้ก่อตั้งประธานและ CEO ONE Championship ที่เขาค่ะออกมาบอกว่าส่วนตัวเขาก็คิดว่าคุณโจณัฐวุฒิค่ะน่าจะเป็นผู้ชนะและบอกว่าคู่นี้อยากจะให้มีการรีแมตช์เป็นรอบที่3เหมือนกันในขณะที่แฟนมวยหลายๆท่านค่ะเขาก็มองว่าพอแล้วล่ะสำหรับคู่นี้คุณตะวันฉายแล้วก็คุณโจเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทั้งคู่ต่างไปหาคู่ชกชาวต่างชาติดีกว่าเพราะว่าไม่อยากให้เจอกันเองอีกแล้วแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าคุณตะวันฉายค่ะเขาโดนดราม่าอย่างหนักเลยเรียกได้ว่าตั้งแต่จบศึกครั้งนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีการออกมาโพสต์หรือว่าออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดมีเพียงแค่คำพูดบนเวทีในวันนั้นที่เจ้าตัวค่ะบอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงไม่มีอะไรจะพูดพี่โจเขาสุดยอดขอโทษแฟนมวยที่ทำให้ผิดหวังและขอขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจในใจผมผมลูกผู้ชายพอไม่อยากจะพูดอะไรและล่าสุดค่ะทางด้านยอดมวยแชมป์โลกอย่างคุณเขาทราย แกแล็คซี่ค่ะต้องบอกว่าทนไม่ไหวค่ะขอออกมาพูดเรื่องราวดราม่าไฟเดือดของคุณตะวันฉายและคุณโจณัฐวุฒิในครั้งนี้โดยเขาค่ะบอกว่าจริงๆในสายตาเขาเนี่ยกรรมการค่ะให้คะแนนตะวันฉายชนะเนี่ยถูกแล้วเพราะว่าตะวันฉายเป็นดาวรุ่งแต่ไม่เป็นอะไรเพราะจริงๆเรื่องนี้มันสามารถแก้มือกันใหม่ได้พร้อมกับบอกค่ะว่าวันนี้โจต่อยถอยเยอะเกินไปถ้าเหมือนครั้งแรกก็คือแลกกันไปแลกกันมาอาจจะชนะก็ได้แต่ขอบอกว่าสูสีมากและส่วนมากเนี่ยวันเขาจะให้มวยเดินและบอกต่อค่ะว่าส่วนมากเนี่ยมวยวันเนี่ยเขาจะให้มวยเดินเป็นฝ่ายชนะอย่างคุณรถถังก็ชนะเป็นมวยเดินแต่ถ้าจะให้พูดง่ายๆตรงๆเลยเขาบอกว่าวันนี้ทั้งสองคู่ซึ่งหมายถึงทั้งคู่ของคุณตะวันฉายกับคุณโจณัฐวุฒิแล้วก็คุณรถถังกับคุณเดนิสเนี่ยต่อยไม่คุ้มค่าตัว10ล้านทั้งสองคู่เลยจริงๆจากใจ ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นยอดมวยเขาจะต่อยคุ้มค่ากับเงินรางวัล แต่วันนี้ทั้งสองคู่ค่าตัว 10 ล้านไม่สนุกเท่าที่ควร แต่ถ้าเป็นนักมวยสมัยก่อนเนี่ยยอดมวยโลกดูแล้วต้องสนุกเร้าใจคุ้มค่ากับรางวัล แต่เขาก็บอกค่ะว่าแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรมันคือกีฬา แต่ในสายตาเขาค่ะ เขาก็บอกว่าทางด้านคุณตะวันฉายเนี่ยยังหนุ่มแน่น แล้วก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาทางด้านคุณโจณัฐวุฒิฉะนั้นมวยวันไม่ค่อยให้มวยถอยชนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่หลาย ๆ คนค่ะได้ฟังความคิดเห็นของทางด้านยอดมวยอย่างคุณเขาทราย แกแล็คซี่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแฟน ๆ ค่ะเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกันเพียบเลยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์